ไปกินก๋วยเตี๋ยว อยู่ หน้าสมาร์ทอาร์ตเดี๋ยวไปเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวปลาฮะ กับด็อกเตอร์ ก็ใกล้ๆเดินไปแป๊บหนึ่ง จากสี่แยกวัดพลแผนก็ สัก ร้อยเมตร ร้อยเมตรนะ ร้อยเมตรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวปลาที่มีคุณภาพพอสมควรพอสมควร
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสองร้าน ร้านหนึ่งก็อยู่หน้าโรงเรียนจีนรสดีเหมือนกันชื่อชื่อร้านไอ้ก๋วยเตี๋ยวปลารสดี เดี๋ยวดูที่คนเยอะนะเนี่ย แผน ก็ถือว่าเป็นการเดินซ้อนท้ายกันมากับดรประสิทธิ์ อ๋อพนักงานต้อนรับว่าไงลูก คนเยอะคนเยอะคนเยอะ ไป เอาเอานี่เอานี่เอาไหน ตรงไหนไหนเนาะ คนเยอะฮะคนเยอะเยอะจริงๆ คนเยอะมากๆอ่ามีเพลงให้ฟังตรงนี้ กินอะไรสั่งเลยนะครับคนเยอะ มีเส้นเล็กมีวุ้นเส้นมีเส้นหมี่ เส้นปลา เกี๊ยวปลาเย็นตาโฟ เส้นใหญ่ เอาอะไรด็อกเตอร์
มีครับมีเหลือง
บะหมี่
บะหมี่
บะหมี่ บะหมี่หนึ่ง
วันนั้นสั่งผิดเอาหมี่ขาวไปเอาหมี่แดงจะไม่หมี่ขาวหลายหมี่
อืม บะหมี่น้ำหนึ่ง เอ่อเย็นตาโฟเส้นใหญ่หนึ่ง
บะหมี่บะหมี่เหลือง
บะหมี่แต่ เดี๋ยวผมเอาเกี๊ยวเอาให้ เอานิดหนึ่ง กินไม่เยอะกินไม่เยอะฮะ ฟรีน้ำดื่มฟรีเกี๊ยวกรอบ มาแล้วเย็นตาโฟ ด็อกเตอร์เป็นบะหมี่น้ำ ของผมเป็นเย็นตาโฟ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ชิมดูที่ด็อกเตอร์
กิน
เอาเลยเนี่ยผมโฟกัสที่ด็อกเตอร์อะไรเนี่ย
โอเค ทานข้าวด้วยกันครับ
เออมือสั่น
กินข้าวหลายวัน
ทานเตี๋ยวทานเตี๋ยวด้วยกันอันนี้บะหมี่อันนี้ เย็นตาโฟ โอเคเนาะเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นยังไง สำหรับผมง่ายครับเวลาทานก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ปรุงแต่น้ำส้มอย่างเดียว
น้ำส้ม
ฮะ น้ำตาลพริกไม่ต้องก็ใส่น้ำส้มลงไปเลยสองช้อน ก็ประมาณว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นน้ำส้มห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ แต่น้ำส้มห้าเปอร์เซ็นต์มันก็ง่ายยังไงลดความ คือไม่ได้มาเอาหัวน้ำส้มมาผสมน้ำซึ่งแต่ละเจ้าจะผสมไม่เหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้เอาจากขวดเลยห้าเปอร์เซ็นต์ก็โอเคแล้วก็ได้รู้รสชาติ ไหนของของดรเป็นไง
อันนี้สังขยาครับ ใส่เยอะ
ปรุงรสจัด ดรกินรสจัดกินรสจัด เย็นตาโฟก็โอเคมีเครื่องเคราหลายอย่าง และที่สำคัญหลักร้านนี้อร่อยที่ลูกชิ้นปลาฮะ ลูกชิ้นปลาก้อนหนึ่งประมาณสี่บาท ถ้าถ้าซื้อต่างหาก ลูกละสี่บาท ได้เลยฮะ แน่นอนฮะเย็นตาโฟนี่ต้องมีผักบุ้ง ผักบุ้งน้อยนิดนึงจริงต้องเป็นผักบุ้งอะไรนะผักบุ้งผักบุ้งไทยไหมก้านใหญ่ๆ ต้องเป็นผักบุ้งไทยนี่เขาใส่ผักบุ้งจีนต้องเป็นผักผักบุ้งใหญ่ๆที่ เป็นผักบุ้งที่
ทอดยอด
ฮะ ต้องก้านใหญ่ๆที่ที่โคราชร้านยมราชร้านยมราชเย็นตาโฟโดยเฉพาะเลยนะ ขาย เฉพาะผักบุ้งวันหนึ่งสองเข่งเข่งใหญ่ๆเข่งคำว่าเข่งนี้ต้องเข่งประมาณสูงประมาณหนึ่งเมตรนะ โอเค เดี๋ยวพิจารณาเย็นตาโฟก่อนเด้อ พอดีนั่งโต๊ะหน้าพัดลมนะเนาะ ก็ต้อง มัดผมก่อน มัดผมแล้วผมจะน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคุณได้รัก <laughs> ไม่ว่าไงด็อกเตอร์ <laughs> พอมัดจุกแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ นะ โอเค งั้นต้องมัดจุกก่อน เมื่อกี้มีลูกชิ้นปลา อันนี้ก็หือกล้วยที่เขาทอดฮะ จะเป็นหือกล้วยที่ทอดนะ อร่อย อันนี้อร่อย ก็คือลูกชิ้นปลาแล้วทอด แล้วก็หือกล้วย ที่เป็นปลาเส้นแล้วก็ทอด มีอะไรอีกเดี๋ยว คุยให้ดูก่อน อ่ะก็จะมีเลือดด้วย ถ้าเลือดเลือดเลือดหมดต้อง ถ้าเลือดเลือดไก่เลือด หมดก็ต้องเอาเลือดคนขาย <laughs> เพราะเป็นส่วนที่อร่อย แล้วที่ขาดไม่ได้ของเย็นตาโฟก็คือ เอ่อปลาหมึกปลาหมึกเอ่ออะไรนะเขาเรียกดองปลาหมึกดองใช่ไหมปลาหมึกแช่ ไม่ไม่ใช่แห้งฮะปลาหมึกแช่ดอง ซึ่งจะแข็งแข็งเป็นไตจะไม่เหนียวเหมือนเหมือนปลาหมึกแห้ง เวลาเคี้ยวจะกรุบกรุบ กรุบจริงๆฮะ แต่ ทานเย็นตาโฟนี่มันต้องต้องซดเอานะฮะคือตักทั้งเส้นตักทั้งน้ำมันจะได้รสชาติที่ เข้ากันแล้วเย็นตาโฟต้องเป็นเส้นใหญ่นะเนาะอย่างเงี้ยฮะ หมดแล้วครับ นี่ก็หมด แล้วอิ่มไหมเนี่ยได้ครึ่งทองไหมเนี่ย
อิ่มมากครับขอบคุณคุณประโยชน์มากครับ
ร้านนี้โอเคอิ่มฮะถ้าถ้าเป็นเป็นพิเศษแล้วอิ่มอิ่มแน่นอนฮะคือไม่เหมือนที่อื่นที่ว่าโอเค ก็อิ่มแล้วก็คงเดี๋ยวกลับ
เดินซ้อนท้ายกันกลับ
เดินซ้อนท้ายกันกลับฮะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเดินไปจ่ายตังค์ ใส่หน้ากากก่อน กินเสร็จต้องใส่หน้ากาก อยู่ในยุคที่ต้องสวมหน้ากากเข้าหากันแล้วคุณกับผม อ่าอิ่มแล้วคุณจะเดินซ้อนท้ายกันกลับ เย็นตาโฟหนึ่งบะหมี่หนึ่งเท่าไหร่ เอาไว้เลยหนึ่งร้อยโอเค นี่ฮะแม่ค้าเจ๊คนสวยของเรา
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> มีขนมฮะแถวนี้มีขนมขายด้วยแล้วก็มีน้ำ เนี่ยเราก็เดินไปถึงสี่แยกเนี่ย ที่ ซ้อนท้ายเดินซ้อนท้ายกันต่อต่อท้ายกันไปเพราะไม่งั้นเดี๋ยวรถเดี๋ยวรถเขาชนถนนมันแคบก็ต้องเดินต่อต่อตูดกันไปซ้อนเรียกว่าเดินซ้อนท้ายกันไป เนี่ยเรา Smart Art Academy ก็อยู่แค่ตรงสี่แยกห่างไม่ถึงร้อยเมตรประมาณร้อยเมตรนะเอาให้ให้ จากร้านก๋วยเตี๋ยวก็สะดวก เป็นร้านที่ ถือว่า เป็นร้านที่เราฮะ นี่ก็เรียกว่าสี่แยกวัดพลแพนก็ Smart Art เราก็โอเคเป็นอาอาคาร ตึกสองแถวโบราณฮะเอ้ยตึกสองชั้นโบราณ สี่แยกวัดพลแพนป้ายวัดพลแพนอยู่นั้นเนาะ เนี่ยฮะ สมัครเรียนศิลปะอนุบาลถึงม หก Smart Art Academy ฮะนี่ฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็นมุม ที่ เราใช้พักผ่อนกัน มุมนั่งเล่นดูเหตุการณ์ความเปลี่ยนแปลง ของสี่แยก โอเคครับจากลาคุณที่รักไป ตรงสี่แยกวัดพลแพนหน้า Smart Art Academy เจอกันไม่เจอกันครับ รักทุกคนเลยไปแล้ว นะฮะด็อกเตอร์ก็ ทำโต๊ะกระจุมกระจิ๋ม ด้านหน้าเพื่อเป็นที่ รอพักผ่อนของผู้ปกครองเวลา มี มาส่งบุตรหลานมาเรียน ก็จะมี พักผ่อน เรียกว่าข้างฟุตบาทดูความเป็นไปของถนนของสี่แยก